โลกได้ คอนเทนต์
<laughs>
ได้เห็นนิดหน่อยโอ้ย
วันนี้ไม่มีแผนนะจ๊ะแผนจะไปเก็บเห็ดแต่ได้ลงเรือแทน ตามภาพเลยเนี่ย
Og Sverige. Hei, der, der er vi alle sammen, jo. Hallo!
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
Halla!
วัน
Halla, halla, halla.
เออวันนี้ ไม่มี แผนจะไปเที่ยวไหนแต่ว่าเราจะไปลงเรือ
Vi skal på båttur.
กัน
Vinner jeg noen millioner i Lotto, så blir det en sånn.
คันนู้นหรือเปล่า ปู
Men da, da må alle de andre
ไหนคันนี้
คันนี้คันนี้
tingene være på plass, selvfølgelig.
Ja, men
คันนี้จ้ะคันนี้เออเรือคุณสามีคุณปูเขา
den er, den er
เออเขาชวนไปลงเรือจริงๆแล้วว่าจะไปเก็บเห็ดกับลุง สรุปแล้วก็
Men eh, ti millioner pluss, så blir det, kan det bli en sånn.
ไม่ได้เก็บเห็ดค่ะลงเรือแทนนะ
มันต้องชินกับมันนะ
อ่าเออเขาไม่กลัวเรือนะเมียคนเรือ แต่คนเพื่อนเมียเนี่ยรู้สึกจะกลัวเนี่ยรอให้เขาเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วค่อยลง
Forrige gang jeg kom ned her, så hadde spurv klart å komme seg inn. Det var ikke måke, men det var sånn smådritt.
Nei.
จำได้ป่ะพี่ตอนปีที่พี่ไปด้วยก็ลำนี้แหละ
Hvis jeg går opp i nå, så står jeg bare i veien, vet du.
เท่านี้ใช่ ไหม
ก็ปีที่แล้วใหญ่แต่ ว่าเครื่องมาโตมเป็นอะไรไม่รู้ต้องขาย
Nei da.
Nei, men jeg venter deg, og så tar jeg det løs når du har starta sånn.
อ๋อ แต่ส่วนตัวแล้วบ่ค่อย
Ok.
ก็เลยเมียไปด้วยไม่ได้โอ้ก็ดีนะ
มักเรือเท่าไหร่
Det er alltid en prosedyre på båt.
เอ้า มันนั้น
Det er ikke bare å sette seg og vri om nøkkelen.
ฮัลโหล ฮัลโหล วู้ฮู
Juhu!
้
Hva sa du? Da blir jeg to i dag.
อันนี้หรือเปล่าปู
ใช่ นั่นแหละ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย Channel อะไร
Nat Channel
Nat Channel สวัสดี
ป้านัทอยู่ทางนี้เด้อวันนี้เราไปเรือกัน เออ
ยังไงถึงมาเรือได้แล้วคะเนี่ยพี่เอ้ย
จะไปเก็บเห็ด
โอเคเก็บเห็ด
<laughs> เปลี่ยนแผนพอมาถึงบ้านเพื่อนเอาเขาชวนมาเรือก็เลยมาเรือ
อ่าฮะ
เนี่ย
ใครเข้ามาดูมาได้นะคะนี่ เออ เป็นท่าเรือ ที่
เอาปูรู้ปูพูดไปเลย
ที่ซูนเนาะท่าเรือที่ซูนอ่า
อืม ป้านัทไม่ค่อยรู้เรื่องเรือเท่าไหร่เรื่องน้ำเท่าไหร่
เออก็
<laughs>
ก็ปนัดก็โชว์แล้วกันว่าที่เนี่ยเนาะ
เออ ท่าเรือที่ซูนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เขากำลังเทียบท่าจะไปซื้อไอติมมาเลี้ยงเนี่ย
อ่าดูเป็ดดูพี่
สองหนุ่มเขาไหนเป็ด
เต็มไปหมดเลย
อ่าอ่าอ่าเป็ดจะเป็ดเอ้ยไปโดนคนอื่นเขาไม่ได้แก
อ่า
อืม
ที่นี่มันจะไปถ่ายคนอื่นเขาก็ไม่ได้เนาะเออ
อืมไม่เหมือนเมืองไทยนะถ้าไม่ได้เข้ากล้องโกรธ
อ่าฮะ
ที่นี่โดนคนอื่นไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราก็รู้รู้อยู่ว่ากฎหมายมันแรง
ใช่
อืมเออ
นั่นแหละ ก็ ใครว่างๆโอ้ยดูนกที่พี่ ดูสิ มันมารอกินไอศครีมมันเฉี่ยวได้นะ มันอยู่ที่มือเราโอ้ยชน ตอนนี้เราจะมาจอดนะคะนี่มันเป็นอ่า ท่าเรือเล็กจะมีร้านอาหารมีแบบเอ่อเหมือนไร่ละเฮดเหมือนคอนโดอ่ะ ติดริมน้ำนะคะ อืม
เนี่ยเนี่ยข้างหลังมีเป็ดเยอะเลย
ใช่
เห็นไหมเนาะ
อันนี้เขาไม่ได้กลัวคนเลยนะเขามารอกินไอศครีม
เห็นเป็ดไหมเนี่ย
มารอกินขนม
เออ อืม เรือบัก
เนี่ยแปรปูไม่มีใครตก ยังไง
Nei.
ไปใช้น้ำมันเนี่ย
อากาศค่อนข้างเย็นแดดไม่มี เมืองเดือบัก กำลังจะกลับเรือกลับไปที่ ซูน เหมือนเดิม
กูเห็นที่ทำไอ้นั้นน่ะที่เป็นทาโก้ห่อก็น่ากินอยู่เลยนะ
ใช่ไหม
เออระวังแล้วลวกไปแล้วไม่เหลือเลยนะ
เออ <laughs>
ไม่เหลือเลยจะเอา
ไม่เหลือเลยนะ
ก็คือทำใจเลยไม่ต้องไปหวังแล้ว
เออ
เออ
โรงแรมเกาะที่เดือบัก
อะไรเงี้ยเรือออสโลไงเรือบักอ่ะ
ดูนวิ่งช้ามากเลยนะเรือน่ะ เรือลำนู้นน่ะ ค่อยๆไป <laughs> ลำใหญ่อ่ะ พามาดูเรือที่เดือบักนะคะ ข้างบนนู้นเป็นโรงแรม เออ บริเวณเดือบัก เรามาเย็นไป ฝนก็จะลงเม็ด
เราคิดกันช้าเนาะ
เออ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างในซะหน่อย
มันเป็นสถานที่ เอ่อพับรบอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
อืม เอ้า
ที่หมาก็อยู่กับเรือเนาะ โอ้ย
ไม่กลัวตกน้ำเลยนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ
ไหนแล้วกูไม่เห็นมาอ๋อปูปูนะ
นั่นนั่นไงนั่นน่ะ เออ
โอ้ยมันชินก็แล้ว
<laughs> เห่าเสียงดังด้วยหมาตัวเล็ก
แล้วลูกเรือแล้วนะ
มีแอปเปิลด้วย ลูกดกมาก แต่ไม่มีปัญญาปีนไปเก็บนะ ดูโขดหินซะก่อน โน่นอยู่บนดอยนั่น จะปีน มันไม่ต้องปีนหรอกมันมีทางเดินขึ้นมาเนี่ย ทางเดินขึ้นไปนู่น มาถึงต้นแอปเปิลพอดีเลย เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่มีแมงด้วย อืม เต็มต้นเลยอะ ลูกดก แมงไม่กินขอชิมสักลูกได้ไหม ขอชิมลูกหนึ่งนะ ชิมลูกหนึ่ง